สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ของช่างป้อมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา พบกับ เกียร์เดินหน้าและถอยหลังของช่างป้อมอีกรอบนะครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวงานส่งลูกค้านะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งเข้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นฝั่งออกไปที่ เพลาขับหรือโซ่นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ แบตสว่านไฟฟ้าเป็นตัวกำเนิดกำลังครับแทนเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เป็นการ ทดสอบให้ดูนะครับ นี้เกียร์อยู่ที่ตำแหน่งเดินหน้านะครับผม นี่เป็นตำแหน่งเกียร์เดินหน้านะครับ อันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์เดินหลังนะครับถอยหลังนะครับ ถ่ายทำมือเดียวนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตำแหน่งถอยหลังแล้วนะครับผม ทดสอบกันเลยครับ ครับตามที่เห็นนะครับผมก็ใช้งานประมาณนี้นะครับผม รูปลักษณ์ก็ประมาณนี้ครับนี่เป็นส่งลูกค้าที่ โคราชนะครับ เกียร์ก็ขนาดกำลังพอดีนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ ขอกล่าวลาแค่นี้ครับผมไว้พบกันใหม่กับตัวหน้านะครับงานหน้านะครับจะเป็นรูปร่างแบบไหนนะครับผม สวัสดีครับ